เราจะเอาไปโรยมาลัย เดี๋ยวเรามาเก็บกัน เนี่ยดึงแบบนี้ เนี่ยดึงแบบนี้ เนี่ย ดึงแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมว่าโรยแบบไหน เรามาดูว่าเขาโรยดอกไม้กันยังไง โรยดอกไม้ถวายพระ แล้วอันที่เหลือส่งตลาด มีจ้าดอกที่เก็บเมื่อวาน ดอกพุด แล้วก็จะมี ดอกดาวเรือง แล้วก็มีดอกรัก เนี่ย มีสามอย่าง แล้วก็ได้แล้วก็เข็ม อันนี้ที่เออ โรยได้แล้วริบบิ้นตุย ก็นี่ริบบิ้นอีก เยอะมากอุปกรณ์ที่ต้องใช้ หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าง จ้า ถ่ายรูป โอ้ยเอาจ่ายอยู่ชื่อลาเลยโอ้้ย
โอ ถ้าบัวเนี่ยโดดปากกาเอา
เออ
ตัวแค่เลย แค่เลย
ไม่ได้เป่าเลย
เอ้ยเจ้าอันนี้
เนี่ยคุณตาเก้าสิบปี ยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะ
จะ
แข็งแรงมากเลยเดินไปนู่นนี่นั่นได้
นี่ลื่นเที่ยวที่ลื่นได้แถวในี
เก้าสิบป
มือเวงเตี้ย
ในเอเชียโดดทุกคือปอก
ลองเตี้ยเตี้ยลองเตี้ยเตี้ยเตี้ย นี่เตี้ยเตี้ยเตี้ยลองเตี้ยเตี้ยเออก็ได้
เออ
เออได้กินอะไรมากมายเอง ลึกแต้หนูถือตัวอินบาแต้นจะดับ เราที่ยองใจอยากดกดักโจ ดักดกดกดัก กินน้ำก่อนหน่อยนะหนู
จะโรยมาลัย
มายายเอาน้ำให้กินก่อน กินน้ำก่อน มาแล้วนี่นี่นี่น้ำหนู
มาดูเขาโรยมาลัย
เขาโรย โอ้โหโรย
ใช่ โรยมาลัยถวายพระ พอที่เหลือก็ส่งตลาด อันนี้ก็คือได้แล้ว แต่ยังไม่เสร็จ
แม่
ยังไม่ได้ใส่อุบะ
ยังไม่รักอีบะ
ใส่อุบะ เขาเรียกอุบะ อันที่มี ดอก
เหรอยายเปิด
ดาวเรืองด้วย
เออจ้าจ้าค่ะ
คืออุบะ เนี่ย สวยไหมทุกคน
ดาวเรืองก็ยังไม่ นี่ตัวนี้ตัวนี้
น้ำเสร็จแล้ว สวย ทีนี้ก็แพ็คใส่ถุง
เข้า ตู้เย็น รอขายตอนเย็น
เหมือนธรรมดาติดา
ไอ้เวนเจบันนี่เนาะใจตึกเจถุง
นี่จะไปส่งตลาด
គាត់មិនមែន ឆ្លាតលេងលេងទេ
เนี่ยเนี่ยรอยได้แล้วไปส่งตลาดแล้วเด้
ចាចា ចាចាโอเคนะ។
อ